สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนนะครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมามื้อนี้ได้น้ำยาขนมจีนกะทิ เอาแบบกะทิข้าวปุ้นข้าวปุ้นนะครับ ขนมจีนห่อละสิบบาทบ่าวแดงแซบนัวนะครับพี่น้อง เดือนนี้ยังโปรโมชั่นเหมือนเดิมอยู่นะครับโอ้ยพูดนะเบิ่ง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 เฉพาะขนมจีนน่าจะประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละครับ <laughs> มาขนมจีนห่อละสิบบาทนะครับพี่น้องห่อละสิบบาท สิบห่อแถมฟรีหนึ่งห่อ มาแซ่บๆมากันครับอืมบ้าอืมพี่ได้ผัก ผักลวกครับ พี่ ผักลวกครับบ่แม่นว่าบ่มีนะครับพี่น้องมีนะครับพี่ทางใต้พี่ กำลังเฮ็ด ไอ เอฟ รู้สึกว่า เบาโตลงหลายอยู่ครับพี่น้องหาก็ได้ประมาณสัก เจ็ดแปดมื้อครับ แบบ แบบว่าคุมอาหารเอานะครับ คุมอาหารบ่ได้ออกกำลังกายครับ ถ้ามีเวลาออกกำลังกายนำ แฮ่งเห็นผลไวครับ ของการเฮ็ด ไอ เอฟ เนี่ยคือกระเพาะเรามันบีบลงแล้วมันจะกินได้น้อยนะครับ กระเพาะมันจะบีบลงครับ กินได้น้อยหมายถึงว่ามันจะอิ่มไวกว่าปกติ ถ้าออกกำลังกายพร้อมแห้งไวนะครับ อันนี้บ่าวแดงบ่ได้ออกกำลังกายเลย คุมอาหารอย่างเดียว อืม โอ้ <coughs> ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ บ่เหลือนะครับพี่น้อง คุมอาหารกระเพาะมันบีบลงหลายนะครับพี่น้องเฮ็ด หมายถึงว่าผมจะกินมื้อละคาบ ก่อนเที่ยง นะครับ กินมื้อละเทื่อก่อนเที่ยง หลังจากหั่นก็บ่กินหยังแล้วนะครับ กินแต่น้ำ ซ้ำไอ้พระวัดป่านะครับ กินมื้อละเทื่อ เอา นะครับ มันก็รู้สึกว่าดีขึ้นหลายนะครับ มันก็เห็นผลหลายอยู่นะ ขณะผมบ่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคนทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจ นะครับ ให้บ่าวแดงมาโดยตลอดฝากพี่ต่อน้องสู่คู่ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ